สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ไขควงกระแทกนะครับ รุ่น DCF850 นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ดีไซน์มา ให้มีขนาดของความยาวตัวเครื่องเนี่ยที่เล็กลงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตัวนี้น่าจะอยู่ในรุ่นของซีรีส์นะครับเป็นซีรีส์ Atomic ด้วยนะครับของ DeWalt นะครับซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยนะครับเขาจะทำมาเพื่อนะครับลดขนาดของตัวเครื่องเนี่ยให้มีความกระทัดรัดนะครับให้เล็กลงนะครับสามารถใช้งานได้ สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงประสิทธิภาพของเครื่องหรือว่าสเปคต่างๆเนี่ย ให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผมในเรื่องของสเปคนะครับก็ยังคงความเร็วรอบเนี่ยไว้ 3 ระดับเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีที่ความเร็วรอบ 1,000 นะครับ 2,800 นะครับแล้วก็ 3,250 รอบต่อนาทีนะครับ ในส่วนของตัวแรงบิดนะครับก็ยังอยู่ที่ 205 นิวตันเมตรนะครับเท่ากับตัวรุ่น 887 เลยนะครับก็ถือว่าทำมาสั้นแต่ว่าความแรงยังเท่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ รูปลักษณ์นะครับ ภายนอกนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะแบบนี้เลยนะครับ เป็น brushless motor นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็จะบอกพวกสเปคต่างๆนะครับ ของตัวเครื่องจะติดไว้ที่นี่นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมี บอกถึงมาตรฐานต่างๆนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ครับก็จะมีไฟ LED 3 ดวงนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะต้องใส่ตัวนะครับเป็นหัว 6 แฉกนะครับ 6 แฉกขนาด 6.35 หรือประมาณ 2 หุ่นนะครับ วิธีการใส่ก็ นะครับสามารถที่จะเสียบเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ การถอดก็ไม่ยากนะ ก็ดันตัวนะครับหัวของเขาเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ออกมานิดนึงแล้วก็ดึงออกมาได้นะครับ ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับที่ผมดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ยผมบอกของ DeWalt เนี่ยดีที่ผมชอบเลยคือตรงนี้นะครับ ตัวแม่เหล็กนะครับ ที่เอาไว้ดูดตัว พวกดอกสว่านดอกไขควงเนี่ยต้องบอกว่าเป็น แม่เหล็กที่แรงมากๆเลยนะ เท่าที่ผมเคยใช้มาเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้แรงแรงมากนะครับ ไม่เคยหลุดร่วงเลยนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นข้อดีแล้วก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะกว้างขึ้นนะ ถ้าเทียบกับตัว 887 นะครับ ผมให้ดู 887 เห็นไหม 887 จะสั้นกว่านะ แต่ตัวนี้จะกว้างกว่า เราสามารถที่จะใส่ อุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆเนี่ยที่นี่ได้นะครับ หลายชิ้นมากขึ้นนะครับ ส่วนการดีไซน์มือจับเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าคล้าย กับรุ่นเดิมนะครับ ก็ต้องบอกว่ารุ่นเดิมก็ทำมาดีอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่จับตรงนี้จะเป็นยางนะครับ สีดำจะเป็นยางทั้งหมดเลยนะครับทำให้เราเนี่ยจับถนัดนะครับ แล้วก็ มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่แบตเตอรี่นะครับ ของตัวนี้ครับ 5M นะครับ เราลองฟังเสียงกันนะ เบอร์ 1นะครับผม นี่ครับเบอร์1นะครับ เบอร์2นะครับ มาดูเบอร์3นะครับ อ๋อเบอร์3ก็ถือว่าแรงเลยนะครับ อันนี้จะดูไฟ LED นะครับก็ถือว่าสว่างนะครับเหมือนเดิมนะครับ สว่างเป็นไฟฉายได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันเลยนะครับ ก็ผมจะทดลองกับการนะครับ ยิงสกรูกับเนื้อไม้ก่อนละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้สนทั่วไปนะครับซึ่งผมจะใช้โหมดแรกก่อนนะโหมดที่1เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโหมดที่1เนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะมันเป็นโหมดที่สำหรับเอาไว้ใช้กับงานที่เป็น ขันสกรูแบบ ต้องการความพอดีนะครับอย่างเช่นนะครับสกรูที่เป็นพวกนะครับ เฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นสกรูที่เรามีการเจาะนำร่องไปแล้วนะครับเจาะรูนำไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับโหมดนี้เนี่ยจะเป็นการที่จะ ให้เครื่องเนี่ยคำนวณนะครับแรงที่เหมาะสมกับการขันนะครับ ที่จะทำให้ตัวหัวสกรูเนี่ยไม่จมลงไปในเนื้อไม้มากเกินไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะ นี่ครับ นี่ครับจะเห็นว่านะครับ เขาจะไม่ยิงเข้าไปปื๊ดเลยนะครับเขาจะมีการหยุดแล้วก็คำนวณแรงก่อนนะครับทั้งที่มือผมเนี่ยกดตัวนะครับตัวสวิตช์อยู่ตลอดนะครับไม่มีการปล่อยนะครับ คือจะเป็นโหมดที่เขาจะนะครับทำการคำนวณว่าแรงเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมนะครับจะทำให้ตัวสกรูตัวนี้นะครับขันเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับไม่จมมากเกินไปนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะ ต่อมานะครับเรามาดูโหมดที่2กับ3เนี่ยนะครับผมจะสาธิตโหมดที่2แล้วกันแต่3เนี่ยมันก็จะเหมือนโหมด2นี่แหละนะครับเขาจะใช้กำลังเท่าที่เขามีนะครับในการยิงอัด torque เข้าไปนะครับตามกำลังเลยนะเขาจะไม่สนใจว่าเนื้อไม้จะเป็นยังไงนะแต่เขาจะอัดตามกำลังที่เขาจะทำได้นะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้นะครับที่โหมด1ยิงได้ไม่เข้านะผมจะใช้โหมด2นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าโหมด2เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะเขาจะใช้กำลังเต็มที่นะครับเท่าที่เขาทำได้นะความเร็วรอบตามที่ผมบอกแล้วก็เราต้องเป็นคนนะครับ กะระยะในการกดอะไรต่างๆเองนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการทำงานของ ตัวไขควงกระแทกนะครับแต่โหมดที่1เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเป็นโหมด precision นะมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้หัวน็อตหรือว่าหัวสกรูของเราเนี่ยไม่จมมากเกินไปนะครับมีการคำนวณแรงอะไรต่างๆเนี่ยให้นะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใช้นะครับการทำงานเนี่ยให้เหมาะสมได้นะครับเดี๋ยวผมลองทดลองอย่างอื่นบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับขันอัดสกรูนะครับเป็นสกรูแบบนี้นะ4นิ้วนะครับ ยาว4นิ้วนะครับโดยใช้โหมดที่3นะครับซึ่งแรงสุดแล้วนะครับแต่ผมจะขอเปลี่ยนเป็น ตัวหัว หกเหลี่ยมนะครับหัวบล็อกนะหัวหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ของ DeWalt นะครับปุ๊บนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะว่าโหมด3เนี่ย ต้องบอกว่าปกติเนี่ยคือต้องบอกมันแรงนะครับแรงอยู่แล้วนะครับมันยิงเข้าอยู่แล้วแหละนะมันควรทดลองกับ สกรูที่ยาวกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูเบื้องต้นแล้วกันนะครับ คือมัน ผมว่ามัน ง่ายไปนะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะลองยิงกับสกรู6นิ้วนะครับตัวนี้ยาวประมาณ6นิ้วนะครับยาวกว่าตัวเครื่องอยู่นะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมจะใช้เบอร์3เลยนะครับแรงสุดนะ ผมจะกดนะครับ ตัวสวิตช์เนี่ย สุดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ลองเจาะเหล็กขนาด2มิลไอ้ 2.5 มิลนะครับเหล็กตัวนี้ 2.5 มิลนะครับลองดู ขันเข้าสบายเลยนะนิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวลอง ตัวแบบนี้บ้างนะครับ ผมจะลองทดสอบนะครับเพื่อเปรียบเทียบกับตัว DCF887 นะครับโดยใช้นะครับ ขนาด 4 แอมป์เท่ากันนะครับแบตเตอรี่ 4 แอมป์ชาร์จเต็มนะครับ 4 แอมป์เหมือนกัน นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองที่สกรูขนาด4นิ้วก่อนเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมจะกดพร้อมๆกันแล้วก็จะไม่ใช้แรง กดนะครับผมจะจับอย่างเดียวนะครับลองดูนะครับ ก็จะเห็นว่านะถ้าที่ผมดูนะ887เนี่ยน่าจะเร็วกว่านะครับตามที่ดูตัวแรกนะแต่ผมลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ4นิ้วขนาด4นิ้วอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูกัน ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะความเร็วที่ลงไปนะครับก็คือใกล้เคียงกันเลยไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะตัวที่2ต่อไปผมจะลองตัว6นิ้วเลยนะครับ887นะครับ850 887ถึงก่อนนะครับเมื่อกี้ถ้าเราดูนะ887จะถึงก่อนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวไขควงกระแทกนะครับ DCF850 นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าแรงใช้ได้เลยนะไม่แพ้ตัวรุ่นพี่นะครับตัว887เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถนะครับที่จะนำมาใช้ในงานที่นะครับ แคบๆอะไรเงี้ยได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แรงเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ลดลงเลยนะครับยังแรงเท่าเดิมอยู่ นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจในเครื่องมือเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์อะไรต่างๆเนี่ย ไว้ให้ใต้คลิปนะเผื่อใครที่จะลองไปดูนะครับเรื่องของราคาแล้วก็สเปคต่างๆได้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ